สวัสดีครับ Banana Movie หมีโหดเหี้ยมมรณะ ฝันร้ายของคนเดินป่า มันจะแทะเนื้อคุณออกจากกระดูกจนไม่มีเหลือ ก่อนเริ่มรับชมสปอย รบกวนกดกระดิ่งติดตามและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดฉากมาที่พระเอกของเราเลยนะครับ เขาได้จากเมืองนี้ไปเจ็ดปี ตอนนี้เขาได้กลับมาแล้ว และมีผู้หญิงคนหนึ่งมาจอดคอยเขาอยู่ที่ท่ารถ และผู้หญิงคนนั้นได้ส่งแผนที่แผนที่หนึ่งให้กับพระเอก จากนั้นฉากก็ตัดมาที่คณะล่าสัตว์ สำหรับฉากบนโต๊ะอาหารที่คณะล่าสัตว์กำลังกินกันอยู่ เขาได้พูดถึงว่าเขาฆ่าลูกหมีไปหลายตัว ทำให้ไกด์ที่นำทางไม่พอใจ เขาก็หันไปบอกว่าที่พวกนายทำนั้นมันผิดกฎร้ายแรงนะ ฉันจะกลับแล้ว ทันใดนั้นเองเขาก็ถูกยิงเข้าที่ด้านหลังและล้มลง แต่เขาก็หนีไปได้ ในขณะเดียวกันชายแก่ก็ถือปืนออกมาตามล่าเขาแต่ไม่เจอ ตัดออกมาที่พระเอกของเราก็ไปนั่งกินเหล้าที่บาร์และก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง จากนั้นเขาทั้งสองคนก็พากันกลับไปที่ห้องพัก และผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าต้องจ่ายตังค์ฉันก่อนนะ ส่วนพระเอกของเราก็บอกว่า ตอนนี้ฉันยังไม่มีเงินติดตัวเลย และก็ไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไป จากนั้นพระเอกของเราก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งตะคอกผู้หญิงที่วิ่งออกไปว่าทำไมแกไม่เก็บเงินมันก่อน จากนั้นพระเอกของเราก็วิ่งเข้าไปช่วยผู้หญิง และชกเข้าไปหนึ่งหมัดและต่อยกันอย่างอุตลุด ปรากฏว่าชายคนนั้นไม่สามารถจะสู้กับพระเอกของเราได้เลย และเมื่อตำรวจมาก็จับพวกเขาทั้งคู่แยกออกจากกันทันที หลังจากนั้นพระเอกของเราก็ถูกพากลับไปที่บ้านหลังหนึ่ง และพระเอกของเราก็เรียกตำรวจว่าพี่ ในฉากนี้เราจะได้เห็นว่าพระเอกกับตำรวจนั้นเป็นพี่น้องกัน ซึ่งพระเอกของเรานั้นชื่อว่าโลแวน ซึ่งพระเอกของเรานั้นได้หนีจากเมืองนี้ไปเมื่อเจ็ดปีก่อน ด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง หลังจากนั้นในฉากต่อมาก็จะได้เห็นคณะตัดไม้เถื่อนที่กำลังตัดไม้เถื่อนอยู่ในตอนดึก ในขณะที่กำลังลักลอบตัดไม้อยู่นั้น ก็มีหมาตัวหนึ่งเห่าไม่หยุด และปรากฏว่ามีหมีตัวใหญ่พุ่งเข้ามาทำร้ายหมา และทำร้ายคนที่กำลังตัดไม้เถื่อนอยู่ ทำให้พวกเขาตายกันหมด โดยที่ยังไม่ทันได้ต่อสู้หรือยิงปืนเลยด้วยซ้ำ และในฉากต่อไปจะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิเชล ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นแฟนของพี่ชายพระเอก เธอได้เข้ามาถ่ายรูปสัตว์ในป่า ขณะที่เธอกำลังถ่ายรูปอยู่นั้น เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างๆ แต่เธอก็ยังตามพวกสัตว์เข้าไปในป่าอยู่ดี และในฉากต่อไปตำรวจซึ่งเป็นพี่ชายก็ได้พาโลแวน พระเอกของเรานั้นมาส่งในป่า โลแวนบอกว่าจะเข้าไปหาหลุมศพของพ่อที่อยู่ในป่าสักหน่อย พร้อมกับถือแผนที่บางอย่างที่ได้มาในต้นเรื่องติดไปด้วย และโลแวนก็เร่งรีบเข้าไปในป่าทันที จากนั้นพี่ชายของพระเอกก็ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกสัตว์ทำร้ายที่เป็นพวกลักลอบตัดไม้เถื่อนตอนดึก และตัดมาอีกฉากจะได้เห็นเคลลี่ เคลลี่นั้นซึ่งเป็นทีมสืบสวน บอกกับพี่ชายพระเอกว่าจะเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อตรวจดูร่องรอยของสัตว์ร้าย ส่วนนายอำเภอก็สงสัยว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงของนายพรานคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่ามันต้องเป็นหมีแน่ๆ ไม่น่าจะมีตัวอะไรที่ทำได้ขนาดนี้ และพี่ชายพระเอกก็พูดขึ้นมาว่าหมีที่นี่ไม่กินคนหรอก หมีที่นี่ไม่ดุจนทำร้ายคนได้ขนาดนี้ ส่วนทุกคนก็พากันสงสัย และพี่ชายพระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเธอกับเคลลี่จะเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อตรวจดูร่องรอยต่างๆ และเขาจะไปแจ้งให้เมียของเขากับน้องชายของเขาทราบด้วยว่าตอนนี้ในป่านั้นไม่ปลอดภัยแล้วให้รีบออกจากป่าโดยเร็ว ตัดมาในฉากต่อไปจะเป็นฉากของมิเชลที่กำลังสังเกตรอบๆป่า เพราะเธอนั้นได้ทำกับดักสัตว์ป่าเอาไว้ และเมื่อเธอหันกลับมาอีกทีเธอก็เห็นหมีตัวขนาดใหญ่ เธอได้ฟักสเปรย์ไล่หมีออกมา ทันใดนั้นเองเมื่อหมีเข้าจู่โจมเธอก็ถอยร่นเข้าไปติดกับดักของตัวเอง ซึ่งลวดสลิงได้พันกับขาเธอติดเอาไว้ ทำให้เธอคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วหมีกำลังบุกเข้าจู่โจมเธออย่างรวดเร็ว แต่เมื่อหมียักษ์เข้าถึงตัวเธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา ซึ่งเป็นเสียงปืนของโลแวนนั่นเอง โลแวนได้เข้ามาช่วยเธอไว้ทัน โดยยิงปืนไล่เจ้าหมียักษ์ตัวนั้นถอยออกไปก่อน จากนั้นโลแวนก็เข้าไปช่วยผู้หญิงและพูดว่าคุณคือมิเชลใช่ไหม เพราะโลแวนนั้นเห็นจากในรูปในห้อง จากนั้นโลแวนก็ค่อยๆช่วยปลดสลิงที่มัดขามิเชลออก และพบว่ามิเชลนั้นเธอเป็นใบ้แต่เธอสามารถฟังสำเนียงและอ่านปากได้ และในฉากต่อไปจะได้เห็นนายอำเภอที่ไปถึงบ้านนายพราน ไปขอร้องให้นายพรานช่วยตามล่าหมีอีกแรง ซึ่งนายพรานคนนี้จะเป็นนายพรานที่ค่อนข้างเก่งกาจ จากนั้นนายพรานก็ตกปากรับคำและจะไปตามล่าหมีให้ โดยที่จะเข้าไปช่วยพวกพระเอกที่อยู่ด้านในด้วย ถัดมาอีกฉากหนึ่งลูกน้องนายอำเภอก็เข้าไปตรวจดูรถที่อยู่ด้านริมป่า ซึ่งจอดเอาไว้ปรากฏว่าเขาถูกหมีเข้าจู่โจมและตายไปในที่สุด เมื่อนายอำเภอทราบข่าวว่าลูกน้องตายก็วิทยุบอกกับพระเอกที่อยู่ด้านในป่าว่าให้รีบออกมาให้เร็วที่สุด ตอนนี้ฉันได้ส่งนายพรานที่เก่งกาจมากเข้าไปช่วยแล้ว และเขาจะเอาเรือไปรอที่ท่าน้ำให้ไปที่ท่าน้ำไปรอขึ้นเรือจะได้หนีออกจากป่าได้ ในที่สุดพี่ของพระเอกและพระเอกก็เดินทางไปเจอกันที่ในป่า ทั้งหมดก็ดีใจมากและตั้งแคมป์อยู่ที่กลางป่า หลังจากนั้นพี่ชายของพระเอกก็บอกว่าตอนนี้ในป่าค่อนข้างจะไม่ปลอดภัย ให้พวกเรารีบออกจากป่าโดยเร็ว ส่วนพระเอกนั้นจะอาสาเฝ้ากะแรกเองคืนนี้ให้ทุกคนนอนก่อน ในฉากนี้จะได้เห็นเจ้าหมีซึ่งจริงๆแล้วมันยังตามติดพวกพระเอกอยู่ เมื่อพระเอกรู้สึกปลอดภัยแล้วไม่มีอะไรจึงเข้าไปนอนในเต็นท์และเขาได้เหลือบตามองเห็นเคลลี่ซึ่งเคลลี่นั้นยังไม่หลับ ทันใดนั้นเองเต็นท์ก็ถูกกระชากอย่างแรงจนขาดออกไป เมื่อทุกคนตกใจและลุกขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีหมีตัวใหญ่อยู่ด้านหน้า และพวกเขาคว้าปืนออกมาก็ยิงเข้าไปหนึ่งนัดทำให้หมีหนีไปในที่สุด จากนั้นโลแวนก็บอกกับทุกคนว่าพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่แล้วขืนอยู่ที่นี่พวกเราตายแน่ เมื่อเริ่มสว่างทุกคนก็เดินทางเลาะตามชายเขาไปเรื่อยๆจนมิเชลตกลงไปในหลุมหนึ่ง ซึ่งในหลุมนั้นมีแต่ซากหมีเต็มไปหมด จากนั้นพี่ชายของพระเอกก็พูดว่าเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว ที่นี่คือเขตล่าสัตว์ เมื่อทุกคนทยอยกันออกไปจากที่นี่ พี่ชายของพระเอกก็หันมาด้านหลัง และพบว่าเจ้าหมีนั้นยังตามมาอย่างติดๆ เขาจึงฟักปืนยิงไปหนึ่งนัด จากนั้นเจ้าหมีก็ตะโกนใส่ ด้วยเสียงคำรามที่ดังและพุ่งเข้าใส่พวกพระเอกทันที จากนั้นพวกพระเอกก็วิ่งหนีกันอย่างอุตลุด เมื่อหนีไปถึงด้านข้างน้ำตกทันใดนั้นเองเคลลี่ก็เกิดพลัดตกไปที่หน้าผา และกลิ้งลงไปด้านล่างจนถูกไม้แหลมเสียบเข้าไปที่น่อง จากนั้นทุกคนก็เข้ามาดูเธอและแสดงความเป็นห่วง จากนั้นเคลลี่บอกว่าไม่เป็นไร ดึงขาฉันออกจากไม้ได้เลย ทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นเคลลี่ก็ได้ร้องลั่นหลังจากที่ดึงขาออกมาจากไม้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ช่วยพยุงเธอไปที่ด้านข้างน้ำตก และทำแผลให้เธอเป็นการชั่วคราว หลังจากนั้นทุกคนก็ทยอยเดินทางออกไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่ยามค่ำเข้ามาเจอกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่กลางป่า และพบว่าด้านข้างกระท่อมนั้นมีแต่เศษซากลูกหมีตายจนหมด ส่วนด้านในกระท่อมนั้นก็มีแต่เศษกระดูกของคนที่ถูกแทะจนไม่มีเนื้อเหลือติดอยู่แล้ว ซึ่งกระท่อมนี้ก็เป็นกระท่อมของกลุ่มนายพรานที่ยิงไกด์นำทางในฉากแรกแต่ไกด์นำทางสามารถหนีรอดออกไปได้ เมื่อพระเอกเห็นพวกกลุ่มนี้ก็ตกใจเพราะว่าพระเอกได้รับงานพิเศษมาและได้แผนที่มาในฉากแรกเพื่อให้มาตามหาไกด์นำทางคนนี้ และเมื่อทุกคนมองไปบนต้นไม้ก็ตกใจเพราะเจอกับศพไกด์นำทางที่แขนขาดและนอนตายอยู่บนต้นไม้ และเมื่อเดินทางต่อไปอีกนิดพวกพระเอกก็เจอกับนายพรานที่ออกมาตามล่าหมี นายพรานนั้นบอกว่าให้พวกเขารีบออกไปจากป่าโดยเร็ว ส่วนหมีนั้นเดี๋ยวเขาจะตามล่าและจัดการเอง เมื่อพูดจบได้สักพักหนึ่งหมีตัวใหญ่ก็เข้าจู่โจมนายพรานทันทีทำให้นายพรานเหมือนจะไม่รอดแล้ว จนพระเอกต้องตกใจและพระเอกได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นตัวล่อหมีให้ให้พี่พาพวกสาวๆหนีไปทางร่องน้ำให้เร็วที่สุดตรงนั้นจะมีเรือจอดคอยอยู่ใช่ไหมเมื่อพี่ของพระเอกเห็นดังนั้นก็บอกกับพระเอกว่าให้หนีรอดมาที่เรือให้ได้และจากนั้นเคลลี่ก็ไปจูบพระเอกจากนั้นทุกคนก็พากันแยกย้ายกันออกไป เมื่อแยกย้ายกันไปพระเอกก็เอามีดกรีดที่ฝ่ามือตัวเองทิ้งรอยเลือดไว้ให้หมีตามหลังจากนั้นหมีก็ตะโกนเข้าใส่พระเอกทันทีพระเอกก็วิ่งหนีหมีอย่างอุตลุดจนไปถึงหน้าน้ำตกและพระเอกก็กระโดดลงไปที่ด้านหน้าน้ำตกทำให้หมีไม่สามารถตามได้ ซึ่งพระเอกก็รอดตายอย่างหวุดหวิดจนหมีนั้นหงุดหงิดมากในที่สุดหมีก็เปลี่ยนทิศทางไปตามล่าพี่พระเอกทันทีหลังจากนั้นพี่พระเอกเมื่อรู้ตัวว่าหมีมาตามล่าตัวเองแล้วทุกคนก็วิ่งหนีกันอย่างเต็มแรงจนมิเชลเองซึ่งเป็นเมียของพี่พระเอกหลงเข้าไปในป่า และเมื่อเธอหันมาอีกครั้งก็เผชิญหน้ากับหมีตัวใหญ่ ซึ่งหมีตัวใหญ่ก็เข้าจู่โจมเธออย่างเต็มแรง ทันใดนั้นเองนายพรานที่น่าจะตายห่าไปแล้วของเราก็ปรากฏตัวออกมาและสาดกระสุนใส่หมีอย่างไม่ยั้ง โดยที่ตัวของนายพรานนั้นเลือดโชกเต็มตัว พอหมีเห็นนายพรานก็เข้าไปต่อยซ้ายต่อยขวาอย่างรุนแรงทำให้นายพรานนอนลงกับพื้น ในขณะที่หมีก็ซัดนายพรานอย่างนัวเนียจนนายพรานน่วมไปทั้งตัว พี่พระเอกและสาวๆก็โกยแนบอย่างไม่ห่วงนายพรานเลย เมื่อทุกคนหนีไปถึงริมแม่น้ำก็พบกับเรือที่จอดรออยู่ที่ด้านหน้าริมแม่น้ำ ในขณะเดียวกันโลแวนก็มาถึงพอดี และพร้อมกันกับที่นายอำเภอโผล่มา นายอำเภอก็พูดว่าเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนอนุญาตให้พวกล่าหมีมา เขาจะได้มีเงินติดตัวไว้หลังเกษียณ ส่วนพี่พระเอกก็พูดว่ามึงทำอย่างนี้ทำไม ในขณะเดียวกันนายอำเภอก็ยกปืนขึ้นมาหันไปทางพี่พระเอกและบอกว่าข้างหลังแก จากนั้นเมื่อพี่พระเอกหนีออกไปได้ก็ตามสูตรหมีแดกนายอำเภอไปเป็นที่เรียบร้อย และโลแวนก็วิ่งเข้ามาอย่างสุดกำลังและบอกว่าพวกเราไปกันได้แล้วก่อนที่หมีมันจะขึ้นเรือมา และโลแวนก็บอกว่าก่อนที่จะไปนั้นให้เอาถังน้ำมันมาราดหมีไว้ หมีจะได้ตามไม่ได้เผลอๆหมีก็ถูกเผาตายไปด้วย โดยพี่ของพระเอกก็จับปืนยิงพลุยิงเข้าไปที่น้ำมันและเกิดระเบิดขึ้นทำให้หมีถูกล้อมรอบไปด้วยไฟไม่สามารถออกมาได้ ทันใดนั้นเองหมีก็กระโดดเข้าจากกองไฟพุ่งเข้าจู่โจมพวกเขาอีกครั้ง โดยที่ทุกคนพยายามเข็นเรือไปที่แม่น้ำให้เร็วที่สุด จากนั้นหมีก็ใช้หมัดคู่ต่อยลงไปที่เรือทำให้ทุกคนกระเด็นตกจากเรือไปกันหมด เมื่อทุกคนตั้งสติได้ก็เห็นหมีพุ่งเข้าใส่เคลลี่ที่ขาเจ็บไม่สามารถจะหนีได้ทัน จากนั้นโลแวนก็กระโดดเข้าใส่หมีอย่างเต็มแรง จากนั้นหมีก็หันมาล็อกคอโลแวนและปัดกระเด็นตกลงไปด้านล่างทำให้พี่ของพระเอกซึ่งคว้าขวานขึ้นมาจากน้ำเตรียมพุ่งเข้าใส่เจ้าหมีทันที และเมื่อหมีพุ่งเข้าใส่โลแวนอีกครั้ง โลแวนก็นำมีดสั้นที่ติดตัวมาแทงเข้าที่คอหมี และก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พี่ชายของพระเอกนำขวานไปฟันหมีทำให้หมีลุกขึ้นมายืนและร้องด้วยความเจ็บปวด หลังจากนั้นก็ล้มลงมาจนตายลงไป ในขณะเดียวกันทุกคนก็เข้ามากอดกันด้วยความดีใจที่ทุกคนรอดชีวิตมาจากหมีสุดโหดได้ ตัดมาอีกฉากพระเอกก็กอดกันกับเคลลี่ และพี่ของพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน และสปอยหนังหมีโหดเหี้ยมมรณะก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสปอยของเรากดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ